มาแล้วครับจังหวะนี้ มือรอบนี้ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะโซนิกเอาไหมล่ะ
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับพบกับผม Darkeyes Channel นะวันนี้เราจะไปขี่รถเล่น โอ้ Super Open หรือเปล่า โอ้เครื่องยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อน เดี๋ยวเราไป test ไอ้ test กับพวกร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็โซนิกหัวโตร้อยห้าสิบ ขี่เล่นขี่เล่นร้านเล่นจอดนานเป็นเหตุ เดี๋ยวพัง คันนี้เป็นสเต็ปห้าเก้าสี่วาล์วนะ โอ้ เขาสูตรแม่งโคตรลั่น โอ้ตัดกันก่อนแล้วไม่รอเลย โอ้ยลูกห้าสิบกับห้าเก้านะครับ แต่เราชักชักห้าไงเออ เฮ้ยหน้าร่อนว่ะ สิบล้อสิบล้อ อะไร โอ้ไป ทางไง นี่ก็นี่ก็เป็นอย่าง รถถอยวะ โอ้โห โอ้ ลื่นเลยว่ะ โอ้ยรถขี่ยากกว่าขาเท้านะเนี่ยห้าเก้าตึงๆ ไหวกับร้อยยี่สิบห้าไหมเนาะ โอ้โห ในหมู่บ้านก็ขี่เบาๆนะครับอันนี้ไปรันอินเล่นนะ คอแข็งจัด โอ้ ไม่รู้เกียร์ไหนเป็นเกียร์ไหนแล้วโอ้เครื่องเอ็มแล้วเนี่ยโคตรงงเลย แย่ บังลมบังลมห้าเก้า เนี่ยต้องเจอกับหกสิบเนี่ยห้าเก้าเนี่ย เอาเลย เอาเลยมาเลย เอาเลยมาเลยโอ้ยโอ้ย โอ้รถมาว่ะรถมาว่ะ โอ้ยเสียงตาย โอ้ มาแล้วมาแล้วห้าเก้า โอ้ย ผมมันวอดหรือเปล่าเนี่ย มาดิ มาดิมาดิ มาดิ อะไรจ้า เฮ้ยดังว่ะ แก๊กเลย ขี่วันไหนพังวันนั้น โอ้ เกือบพังว่ะเฮ้ย สี่ห้อยสี่ห้อยน้ำมันน่าจะไม่ไหว เกียร์สี่น่าจะมีปัญหานะครับถ้าขี่ไปน่าจะพังเมื่อกี้งืบงืบงืบแล้วดังแก๊กแก๊กแก๊กเลย กลับปะ โอ้ไล่ลมไล่ลม โอ้ เอาเลยเอาเลย เอาไหมล่ะ <laughs> เอาไหมล่ะโซนิกเอาไหมล่ะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไปแล้วจ้า ที่สี่ไม่ได้ว่ะ เหมือนจะพังเลย แหมนะครับ แต่ขี่ธรรมดาโอ้ขี่ยากก่อนเดี๋ยวไปใส่คันมือ เราจะมาโดนร้อยสิบอ่ะเออแต่ว่าเกียร์สี่มีปัญหาขี่ได้สามเกียร์ กลับไปเครื่องน่าจะดังนะ รถเพิ่งทำเสร็จแต่ว่าเพิ่งมาขี่เล่นไง เออ เสียงโคตรดัง นานๆนานๆทีออกมาขี่เล่นอ่ะเออร้อยสิบอ่ะ <laughs> น่าจะพังอีกแล้วนี่ รถแน่นเกินหรือเปล่าวะ ใส่ตะบนรถกำลังอัดใหม่ ไปมองหลังอย่างนี้ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ พร้อมเล่นเสมอแล้วเนี่ย เอาเลยเอาเลย <laughs> มาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้หายเลย โอ้ยซับอีก โอ้ได้สามเกียวอ่ะ เมื่อกี้เป็นอ่าคันเขียวเป็น หกสิบชักสามนะแต่เราเป็นชักห้าไงเออมันก็ตึงต่างกันเนาะแล้วก็ body มันก็เบาอะ ร้อยสิบกินร้อยยี่สิบห้าเออ <laughs> โกงนิดนึงตกติกนิดหน่อยอร่อยแน่นอน ประมาณนี้ครับผมขี่เล่นเดี๋ยวลงนานๆนี้จะออกมาขี่เล่นนะครับช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย กลัวมันเสียงดังเลยเหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่รู้มากขี่รถเล่นออกไปลั่นร้อยสิบให้ดูนะครับว่ามันวิ่งประมาณไหนสรุปว่าวิ่งได้สามเกียร์ เกียร์สี่มีอาการนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกที ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็ไปแล้ว